ขณะที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าก็ได้แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการกระทำของกลุ่มคนร้ายนะครับก็เป็นการกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมต่อพี่น้องประชาชนที่บริสุทธิ์ซึ่งส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อชีวิตของประชาชนนะครับที่ได้รับการป้องไร้การป้องกันนะครับและก็มุ่งหวังที่จะทำลายความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนพร้อมทั้งขอให้พี่น้องประชาชนนะครับร่วมเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่ในการสังเกตและแจ้งข่าวสารบุคคลและวัตถุต้องสงสัยเพื่อที่จะร่วมกันป้องกันเหตุการณ์ความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นต่อชีวิตและทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่รวมไปถึงประชาชนในพื้นที่เพื่อที่จะสร้างความปลอดภัยร่วมกันนำพาสันติสุขสู่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยนะครับสามารถที่จะแจ้งนะครับเบาะแสนะครับหรือว่าเรื่องราวต่างๆนะครับไปได้ที่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของสายตรงเลยนะครับแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่เบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เก้า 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 ย้ำอีกครั้งครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เก้า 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 หรือว่าเบอร์สายด่วนของกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง หรือว่าหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ